หาเราพี่น้อง ซิวล้วนเลยมื้อนี้ เด็ดเด็ดเด็ด เด็ดของเขาอยู่ก่อน ซิวล้วนเลยครับ มันโลกว่าสองโล สุดยอดหนักเลย หนักแขนเลยพี่น้อง เออ สีเลยนะวันนี้ ฝากติดตามไว้ด้วยครับเด้อมันมันครับวันนี้ สุดยอดเลยปลาซิวไอ้อิหยังเขาเอิ้น ปลาซิวเขาปลาซิวอิหยังเขาโมโหหรอก โอ้โหค่อยเลย เนี่ยไป ปลาซิวล้วนเลย อาหารนี่เด็ดลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ เพราะมันขี้คุยเลย สุดยอดอาหารผมสิบอกไว้นำไอ้ คลิปเลยเด้อผมแต่ต้นๆผมสิบอกไอ้เฮ็ดสูตรอาหารเรียบร้อยเลย ไปเบิ่งกันเลยนะครับเด้อ ฝากติดตามไว้ด้วยครับเด้อ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ วันนี้พามา ไปใส่กุ้งให้เก่าเฮ็ดอาหารกันพี่น้อง ห้ามขัว กับไอ้อันนี้ อาหารปลาดุกหมักใส่ไอ้ กะปิก่อนเด้อ ประมาณนี้ นี่ขัวประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่ขัวประมาณนี้ เย็นเย็นแน่ล่ะนี่ อันนี้ก็เป็นอาหารไอ้อาหารเก่าๆนั่นล่ะ ใส่ผสมนี่เลย หมูไปแก้มือของเก่าแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันไหนมันเป็นอาหารเก่านำนะผมบ่ได้ บ่ได้ขัวแต่ว่าบ่ได้ใส่ไข่เด้อถ้าผมสูตรบ่ใส่ไข่นี่เป็นแนวใด เดี๋ยวกันเด้อครับเด้อ ประมาณนี้พี่น้อง ผมสิผมแนะนำนำเด้อ เฮา ถ้าเฮ็ดบ่เบิดแล้วเฮาเอา เอาเอาก้อนสั้นเนี่ยเขาใส่ลงไปเลย เพราะว่าเขารอก่อนนะรอไอ้ รอให้มันได้กินหอมเลย ทั้งๆที่เขาหูอยู่ดอกว่ามันเปื่อยแม่นบ่ล่ะ เขาก็ไปว่าให้มันรอเออ เอาตัวนี้ลงไปให้มันกระจายมันต่อไปเอาลงไปมันก็สิเปื่อยในอันนั้นนะมันก็สิกระจายมันก็สิมาหอมมันก็สิมา เพราะว่าทานมากินเบิดนี่มันก็สิบ่เข้าเด้อผมว่านะ เดี๋ยวได้ครับเด้อห่อกัน ห่อประมาณนี้พี่น้อง ครับตัดหมูตัดหยังขาดแล้วเอาห่อ จับตึก เอายางง่ายดีกว่า นี่กูปอฟางกับปอเฟื่อง ยางสิบบาทก็ใส่จนลืมหมดแล้ว นะง่าย กว่ากันหลาย ง่ายกว่าเสือก้อนนี่ วันนี้เขาก็บ่ต้องไปแขวนไปหยังดอก เดี๋ยวเขาจะมาแนะนำน้ำเด้อ ผมสิผูกเอ็นใส่นี่เห็นว่าเอ็นนี่ เอ็นนี่ เขาบ่ต้องไปหอยเขาบ่ต้องไปหอยจังซี่ก็ได้ นี่เขาเขาเฮ็ดเอ็นเป็นบ่วงไว้นี่ เขาก็หูดไว้เขาก็มัดไว้จังซี่เขาก็ปงมันก็บ่บ่จมแหละบ่ลอยแหละ ง่ายๆ นี่มองเขาเฮ็ดไว้ไอ้นี่เหงื่อน่ะเห็นบ่ เขาก็เอาเสือกหรือหยังก็สร้างเอ็นเขาผูกไว้เขาเอามาผูกติดไว้จังซี่เลยนี่ ผมเฮ็ดเป็นบ่วงไว้แล้วนะเขาสาธิตซื่อนี่ มันมีไปไสเห็นบ่ ง่ายๆ บ่ต้องไปห้อยให้มันนี่ดอก ปกติเขาบ่ได้เฮ็ดแนะนำห้อยดอกเขาไปแต่ถ้าเขาเฮ็ดแนวอันนี้มาให้ได้เฮ็ดหยังให้มันว่าคันว่าเขาให้อันนี้เขาก็บ่เฮ็ดแนวห้อยมาให้นั่นแม่นบ่ล่ะ แล้วแต่ไผมักดอกว่าเดียวกันเด้อ ตัวนี้ก็อันนี้ ใส่ถุงไปต่างหากนะพี่น้องนะ นี่เขาที่เอามาหล่อนี่นะนี่ เขาปั่นซ้ำใดซ้ำหนึ่งแล้วแต่เขามีหน่อยมีหลาย เขาก็ใส่ลงไปเลยนะที่แรกบัดนี้เขาจังมาผูก เขาก็ยังมาผูกไอ้ตัวนี้ใส่ตัวนี้นี่ ไว้ให้มันหล่อนะ <coughs> ให้ไปโหลดบ่ต้องไป แพงดอก หาอันสิบอันนี้ ยังบ่เขามันต้องเขาจักสามสี่อันละมันต้องได้จังๆจักอันละ เขาไปแพงอาหารกับบ่เขาดอก ถ้าเขาไอ้นี่ตัวนี้มันก็ยังยังอยู่ดอกฐานบ่เขามันก็ยังบ่อร่อยบ่หล่อนนะ คือว่านี่เฮ็ดประมาณนี้ครับ เอาง่ายห้ำ นี่ประมาณจัก รวมแล้วยี่สิบบาทเองดอกนี่เอา ยี่สิบบาทได้กุ้งถ้วยเดียวนี่ก็ได้คุ้มแล้วห้าสิบบาท ที่ผมเฮ็ดถ้วยน้อยเนาะ บ่ต้องไปประหยัดอาหารบ่ต้องอันนี้ดอก ขอให้มันเข้าอ่ะทานหลุดอ่ะ ผมตั้งแต่ผมดักกุ้งมานี่ ผมก็ได้มื้อละ ของผมบ่หลายเนาะ มื้อยังบ่ได้ก็บ่ได้ สองสามร้อยอยู่ ประมาณนี้ ตอนนี้เราไปปิดเป็นหล่อไปเบิ่งกันอยู่ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมบ่ทันได้เก็บอันนี้อยู่ ผมไอ้กำลังตากแดดไว้ตากไว้ผมกำลังมาแต่พูด ผมก็สิอันนี้ไป ไปพอกันอยู่น้องครับไป น้องอยากมา สิก่อนเอ๊ะอะไรนะ นี่เอาตัวเขาไป ไม่ไม่ร้อน สิไม่ไม่ครับ ไม่ไม่ มันที่ใหม่เนาะไม่รู้ อยากได้ ใหม่ดีเนาะ เดี๋ยวนะใส่กระปัง ปลาซิวได้เลยใส่มันก็จมไปเลย เดี๋ยวจมนะ เดี๋ยวนะมาใส่กันเดี๋ยวก่อนอย่างนี้ครับ พระจันทร์ขึ้นให้น้อง ภูเขาในแบบนี้แบบนี้ครับ นี่จะเขาหักเลยปลาซิวจะเลยมันมาเนี่ย นี่ปลาซิวเนาะ ครับดีเลย แค่นี้กัน เดี๋ยวเนี่ย มือที่สามครับสวัสดีครับมือนะครับ นี่ยามมื้อเช้าครับ ยามกุ้งพี่น้องมีบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศเป็นครึ้มครึ้ม มืออันแรกกันเลย กุ้ง หอยกับกุ้ง กุ้งก็มีแน่อยู่ โอ้ย กุ้งก็มีมีแต่หอย หอยหลาย เมื่อต่อไปกันเลย ไม่มีเลย เมื่อต่อไปกันเลยครับ นี่เยอะ กุ้งมีน้อยหนึ่ง เมื่อกันต่อไปกันเลยครับ มันคือหรอก กุ้งน้อยหนึ่ง สิได้หู้ สิได้เปลี่ยนสูตร อีกน้องหนึ่ง เออ น้องนี่คือ ปลาซิวล้วนเลย นะ ใส่ได้อยู่น้องนี่ เบิ่งต่อไปกันนะครับ ผ่านดู พอได้อยู่ ผ่านผ่าน เบิ่งต่อไปกันเลยครับ คือว่าใส่ได้อยู่ ปลาซิวล้วนเลยพี่น้อง เด็ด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  ผ่านผ่านผ่าน เหลืออีกอันหนึ่งไปเบิ่งกันเด้อ ผ่านให้เรา คือว่าใส่ได้เนาะ ไปร่วมยอดเลย ให้ว่าผ่านนะ ให้ว่าใส่ได้เยอะ ปลาซิวล้วนๆเลย มีกุ้งแจมเลยครับ เออเด็ดเด็ดสุดนี่ นี่มาถึงร้านไปเลย นี่ คนละน้อง ฝากติดตามให้ด้วยครับเด้อ ไปเบิ่งกันอยู่บ้านเลยครับบาย